แค่อยากรักใคร อยากมีใครสักคน ชั่วโมงนี้
สวัสดีครับ
เธอก็เป็นเหมือนฉัน
สิวขึ้น ผมไปฉีดสิวมา เจ็บ
เราสองคนมีอะไรคล้ายกัน
มาก ยังไม่นอนครับผม
ฉันฝากให้เธอ กลับไปลองคิดดู เธอรอผู้ชายของเธอ
ฉันเองก็รอ
ผู้หญิงในฝัน คนที่พร้อมจะหลับตาและพร้อมจะ
สิวขึ้นได้เท่มาก ไม่ใช่และไม่เท่หรอก ผมไปฉีดสิวมาครับ
ผู้ชายของเธอ ให้เธอนั้นเป็น
อยู่นานไหมคะ คือแบตเยอะแหละ แต่ว่าผมอยู่แป๊บเดียวเพราะพรุ่งนี้งานเช้าครับ
ได้ไหมมาเปิดใจมารักกัน และพรุ่งนี้ จะได้มีความหมาย
ถ้าภูอ่านเรียบร้อย
มีเสียงเพลงดังอยู่ในหัวใจ
ไปวิ่งเลย
และมีเสียงเรา ผลัดกันบอกรักกัน
ทำไมมันขึ้นสี่ทิศงงเหมือนกันครับ ทุกคนงงผมก็งงเหมือนกัน นี่เป็นไงผมเซ็ตผมเองมานะ คิดถึงนะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวแท็กโอเคอุ้ย ขอบคุณครับ พ่อมาเปย์ครับ พ่อมาเปย์ พ่อมาเปย์ครับ ขอบคุณนะครับคุณพ่อ
ชายของ
ว้าว มาอีกแล้ว
เองก็รอ
ขอบคุณครับคุณพ่อ
ฝัน คนที่พร้อมจะหลับตาและพร้อมจะตื่นมาพร้อมกัน
ว้าว
อยากเป็น
ใช่ มันเป็นเข็มทิศครับ เข็มทิศ
เธอ ให้เธอนั้นเป็นผู้หญิงของฉันบอกได้ไหมว่าได้ไหม
พ่อให้ของขวัญเยอะมากเลย
รักกัน และพรุ่งนี้ จะได้มีความ
เป็นไงครับ พ่อผมมาแล้ว พ่อผมมาแล้ว
มีเสียงเพลงดังอยู่ในหัวใจ
<laughs> ขอบคุณแมวนะครับ
และมีเสียงเรา
คนในใจทำไมอยู่ในจอนี่
บอกรักกัน
อยากเจอตัวจริงต้องมาเจอสักวันหนึ่ง หุยพี่จีเปอีกแล้ว ขอบคุณครับ
ผลัดกันบอกรักกัน
ปิ้ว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  น้องขึ้นถูกที่มาก พี่เอฟช่วยผมด้วยนะพรุ่งนี้อ่ะ พี่เอฟต้องช่วยผมนะ แต่ว่าผมฉีดให้แล้วแหละพรุ่งนี้มันน่าจะยุบ อุ้ยอุ้ยพี่จีส่งไม่อยู่เลย ว้าวว้าว คืนนี้พ่อสายเปย์มาก ใช่ พ่อเปย์จัด จิ้มแก้มหรือจิ้มสิว จิ้มสิวครับ ปิดสิว จัดไปครับ ขอบคุณครับพี่เอฟ สิวคนยังฮะสิวคนหล่อขึ้นฮะ
เสียงเพลงและบรรยากาศ
ตอนเขาเปิดเมื่อไหร่ครับมีไลฟ์ดึกมากเปิด16ครับ
แต่ตรงนี้มันมีแค่เรา
มีสิวยังไงให้น่ารักขนาดนี้ขอบคุณครับ ขอบคุณใจส้มนะครับ
ของเธอ
อยากจะเรียนรู้ให้เข้าใจ อยู่รุ่น106ครับผม ทำสีผมอะไรครับโดนใจพี่มากสีน้ำตาลเข้มครับ มั้ง
รู้สึกดีเหลือเกิน
เวลานอนทันไหมทันครับปกติผมก็นอนประมาณ ไปทำห้องต่อแล้วโอเคครับพ่อสู้ๆครับ พี่บิวกินครับไม่ใช่ สิวขึ้นขนาดนี้ อยากให้ผมเทียบกับพี่บิวกินเลยจอหูกี่รูจอรูเดียวครับ
ว่าในใจ
กระปับ โอเค
ไม่มีใครอยู่
อยากบอกให้รู้ว่าเวลา
ได้สบตาเธอ ไม่มี
พี่คือสั้นๆนะครับหล่อมาก
ที่จะ
ขอบคุณครับ
ภาพที่
ถ้าสิวไม่ขึ้นน่าจะ ดีกว่านี้ พี่ผู้เรียนเราดอไหมเรียนครับเรียน
แค่เธอเท่านั้นเอง
ปกตินอนตอนไหนนอนตอนง่วงครับผม เสื้อขาวข้างหลังเพื่อนผมเอง ไอ้ปุ้ยไอ้ปุ้ย จอหูข้างเดียวเหรอครับใช่ครับ ขอบคุณแมวนะครับ สิวขึ้นนะ อิจฉาสิวพี่ อิจฉาสิวผมทำไม
Girl you are the one
นี่ผมเซ็ตผมเองด้วยนะตรงนี้
Right here บนนี้ได้มีเธออยู่เคียงข้างกัน
สิวขึ้นใช่ผมน่าจะแต่งหน้าเยอะครับ แข่งอะไรครับโอลิมปิกแข่งฟุตซอลครับ โฟมล้างหน้าเซตาฟิลครับผม สิวเข้าใจขึ้นนะใช่1 2 3 4ไม่ผมไปกดมาด้วยแหละมันก็เลยเห็นชัดตอนแรกกันสองอันนี้ไม่เห็นเลยแต่ว่า สองอันนี้เห็นอยู่ ไอ้ฟุตซอลสู้ๆนะขอบคุณครับย้อมผมแล้วเหรอใช่
ในสายตา
ของใครจะเพิ่งกลายว่า perfect และจะหยุด เอาไว้ บนนี้มีเธออยู่ ฟุตซอลครับผมแข่งฟุตซอล
หากว่าในใจเธอยังไม่มีใคร อยู่ อยากบอกให้รู้ว่าเวลา
ได้สบตาเธอ
ไม่มี
อ้าวจอดับ
ที่จะแทนภาพที่
ลงไลฟ์ตอนไหน 4-5 ครับ ผมมาแป๊บเดียว ที่ญี่ปุ่นก็ไลฟ์เหรอ อืม
ถ้าหากว่าในใจเธอยังไม่มีใคร
ขอเป็น10คน <laughs> เป็นทำไม ผมบีบจริงนะ ไม่ใช่บูธที่สยามแต่ไม่กล้าเรียกมาเรียกได้ครับเรียกได้ ขอบคุณ30ดอกกุหลาบครับ หมอดูบอกว่าจะได้แฟนฟังเพลงเย็นเต็ม
เพราะสิ่งสุดท้ายที่
ผมฟังมีอยู่ครับ ไลฟ์อยู่
ไลฟ์สดอยู่ไหม
อืม อะไร ออกไปก่อน
ฉันนั้นมองแต่เธอรู้สึกว่าฉัน
ฮะ เออ
นั้นเหมือนได้เจอ ความรัก ที่ตามหา
ทำไมถึงตัดผมอะคะ เรื่องด่วนครับเรื่องด่วน
ฉันนั้นคิดที่ไร
อากาศมันร้อนครับ
อิจฉาตัวเองเรื่อยไปที่ได้เจอ เธอคนนี้ ฟ้าประทานให้ได้เจอ
นี่แต่งหน้า แต่งหน้าช่วย
ฝัน บันดาลให้เจอเธอ
อ่านไม่ทันอะสูงเท่าไหร่เนี่ย 170 กว่าครับจำไม่ได้แล้ว
ก่อนที่ฉัน จะ จางหายไป
สวัสดีครับพี่อุ้ยที่ 87
ฟ้านำพา ให้เจอ
สวัสดีครับ
กันรักของเราชั่วนิรันดร์
ผม106นะฮะ
ฉันรัก
เธอมากขึ้นทุกวันเหมือนเธอนั้นเป็นเช่นดอกไม้
สวยงาม
งามเกินกว่าใครคนไหนขอเดินจูงมือจะได้ไหม
หัวใจฉัน
คงไม่หยุดยิ้มนั่งมองทุกทียังน่ารักเหมือนครั้งแรกที่เราพบกัน ยังคงน่ารักฉันวันนั้นฉันตกหลุมรักเธออีกแล้ว ทั้งซ้ายทั้งขวาเธอไม่ได้สวยที่โบท็อกฉันโคตรอบอุ่นกายมือนั้นที่เธอนั้นโอบกอดย้อนไปตอนที่จีบกันนั้นยากกว่าข้อสอบ เหมือนกับคำถามส่วนเธอนี่แหละคือคำตอบ ถ้าฉันเป็นกรรมการตัดสิน Miss Universe สามผ่านฉันรับมงกุฎเลย มองไม่เห็นอะ
ก็เชื่อในกับผมลิขิตใหม่ที่เรานั้นเจอกันก็เหมือนดวงจันทร์ดวงเดียวที่เรายังมองมันต่อให้ฤดูร้อน
ยามใบไม้ผลิบานด้วยความรักสีชมพูมัน colorful ไม่เจือจางรูปคู่มันอาจจะเก่าฝุ่นก็แบบบาง
แต่ในวันนี้
ๆรักคุณ แล้วจะตัดผมเราดองไหมตัดครับ
เจอ
อุ้ยขอบคุณครับพี่คิดพี่ชาย สุดหล่อ
ก่อน
ที่ฉันจะจางหา ยไป
ฟ้านำพาให้เจอกันรัก
4-5แล้วทุกคนผมไปแล้ว อยากเห็นมีใส่แว่นแว่นผมหายอ่ะ
เธอมากขึ้นทุกวัน
นั่นเรื่องเนี่ยไปวันที่16ครับ
นั้นเป็นฉันดอก
เพื่อนข้างหลังสวยจังแน่นอนครับแน่นอน
เกินกว่าใครคนไหน
พี่บูอยู่มอะไรครับ
ชูมือ
มอะไรวะม5ลืม
ยิ้ม
เพิ่งมาเองวันอื่นได้ไหมเดี๋ยวผมมาไลฟ์ใหม่แต่ว่าวันนี้มันดึกเกิน
ครั้งแรกที่เรา
ผมหาวันที่มาไลฟ์เร็วกว่านี้ให้แล้วก็จะไลฟ์นานกว่านี้ด้วย
ตกหลุมรักเธออีกแล้ว
อย่าทักก็เสีย50ได้ไหมครับพี่ไม่ได้ผมต้องไปอาบน้ำก่อนนี้ผมเพิ่งถึงบ้านเนี่ย แล้วผมก็มาไลฟ์เลย ผมจะไปอาบน้ำก่อน
คอยตื่นขึ้นมาบนโลกใหม่
มาฝันดี ฝันดีครับบ๊ายบาย
ที่ไม่ทุก
บ๊ายบายฝันดีครับทุกคน
เดือดร้อนไม่ท้อ
บ๊ายบาย
ไม่ต้องเสียใจ อีกต่อไป วัน
บ๊ายบายครับเดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่เจอกันครับ